สวัสดีครับผมดาบสุพจน์อุดมสุขนะครับ รับราชการตำรวจนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับงานของผมคือผมต้องขับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็พร้อมยืนตั้งด่านฮะรวมๆกันวันละแปดชั่วโมงอาการเริ่มแรกของผมนะมีอาการปวดหลังปวดแล้วก็ร้าวลงไปที่เอว ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าผมต้องยืนตั้งด่านอยู่ พอนานๆเข้าเนี่ย มันร้าวลงไปที่ที่ก้นกบ นะครับปวดที่ก้นกบปวดมาก วันที่แย่ที่สุดคือวันที่ผมลุก ขึ้นจากที่นอนนะครับมันลุกไม่ได้คือว่าลุกแล้วมันปวดปวดมากครับปวดที่ก้นกบเนี่ยปวดจนต้อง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 ทำให้ผมลงเอนลงไปนอนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็บอกให้แฟนพาไปหาหมอ หมอก็เลยบอกผมว่าผมมีอาการเริ่มต้นของกระดูกทับเส้นประสาทระยะแรกนะครับแล้วก็ส่งผมไปทำกายภาพบำบัดโดยการเอาผมเนี่ยขึ้นไปบนเตียงแล้วก็มีอุปกรณ์ล็อกที่คอแล้วก็เอาเชือกอะผูกล็อกที่ข้อเท้านะครับแล้วก็ดึง ดึงเพื่อให้กระดูกมันยืดพอยืดแล้วอาการ ปวดที่ก้นกบน่ะมันดีขึ้น แต่เนื่องด้วยผมงานของผมเนี่ยไม่สามารถไปทำกายภาพหมอให้ไปทำอาทิตย์ละสามสี่วันแต่ผมไปได้อาทิตย์ละวัน แต่ผมก็ทำมาประมาณสองปีนะครับแต่อาการมันไม่ดีขึ้นเพราะว่าผมต้องกลับมายืนตั้งด่านอีกอาการก็กลับมาทำมาเป็นอีก แล้วก็แฟนผมเนี่ยเห็นผมเป็นอย่างเงี้ยก็เลยไปเอาผลิตภัณฑ์มาให้กินอยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าเบต้าแคลนะครับ ผมกินไปเดือนแรกอะอาการที่ว่าผมปวดอะปวดหลังปวดเอวอาการดีขึ้นเข้าเดือนที่สองเนี่ยการลุกจากที่นอนของผมคล่องตัวมากขึ้นการเสียวเริ่มน้อยลง ตอนเนี้ยผมกินมาสามเดือนแล้วอาการรวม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 เนี่ยดีขึ้นมากครับอ่าถ้าใครเป็น แบบผมเนี่ยลองซื้อมากินดูนะครับ
สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าปวดหลังมีเสียงดังกรอบแกรบเวลาเดินนะครับรักษามาหลายวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นการกินยาแก้ปวดการไปทำกายภาพต่างๆก็ไม่หายสักทีสาเหตุจากการที่เราปวดเข่าปวดข้อปวดหลังต่างๆเนี่ยบางคนเข้าใจผิดบางคนไปซื้อยาแก้ปวดมากินนะครับเวลาที่ยาแก้ปวดออกฤทธิ์เราหายปวดจริงแต่เวลาที่ยาแก้ปวดหมดฤทธิ์เราก็ต้องกินซ้ำๆนะครับและยิ่งกินสะสมนานๆเนี่ยยาแก้ปวดเหล่านี้จะไปสะสมที่ตับและไตด้วยระวังไตพังนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการมาแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำสินค้าตัวนี้ครับ Beta Cal Plus ส่วนผสมนำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัว Beta Cal Plus นะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ตัว Beta Cal ตัวนี้นะครับ มีส่วนผสมของคอลลาเจน Type ทู คอลลาเจน Type ทู Type เนี้ยจะเหมาะสำหรับข้อต่อและกระดูกโดยตรงเลยนะครับ ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยเขาสั่งจ่ายนะฮะ ตัวคอลลาเจน Type ทู เนี่ยที่ Beta Cal ตัวนี้นำเข้ามาเนี่ยสั่งจ่ายเป็นยาตามโรงพยาบาลให้สำหรับผู้ป่วยในโรคข้อต่อเลยนะครับ และมีตัวแคลเซียมแอลทริโอเนตซึ่งสามารถดูดซึมได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ยังลังเลนะครับ ตอนนี้เบต้าแคลเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้ว มีรีวิวลูกค้ามากกว่า หกแสน ราย ที่ใช้กันและเห็นผลมารีวิวให้นะครับ ผมจะแนะนำตัวเบต้าแคลตัวนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ สามารถสอบถามในเรื่องของวิธีการต่างๆ ได้ที่ผู้เชี่ยวชาญเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ และเมื่อทานเบต้าแคลตัวนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่าเมื่อทานต่อเนื่องนะครับ จะไม่กลับมาปวดซ้ำแน่นอนครับ เพราะตัวนี้ดูแลที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุนะครับ ดังนั้นอยากจะให้มั่นใจนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาปวดเข่าปวดหลังปวดข้อต่อ แนะนำเบต้าแคลตัวนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะถามจริงตอบตรงกับคุณหมอก๊อฟ by บริษัทโฮฟูนะคะ ซึ่งเราอะเตรียมไว้สำหรับตอบคำถามคนที่สงสัยเรื่องสุขภาพเลยค่ะ เราเชิญคุณหมอตัวเป็นๆมานั่งตอบคำถามกันวันนี้ทุกข้อสงสัย ทุกคำถามมีคำตอบนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็ได้ตัวนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล จากเพจคุณหมอสตอรี่นะคะ ซึ่งคิวทองมากกว่าจะได้มาวันนี้นะคะ คุณหมอ
ยินดีครับพี่เอครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดรอนานกว่านี้อาจจะเป็นไวทองแล้วนะฮะ
ไว้ทอง
วันนี้นะครับทราบเลยว่าคนที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยต้องมีปัญหาสุขภาพ เห็นสวยๆอย่างนี้นี่ทราบมาว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังนะครับพี่เอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเอ๊ะขอแนะนำเลยดีกว่าค่ะ
อืม
อันนี้ชื่อคุณคุณวาลินภักสุขเจริญหรือคุณแหม่ม
ใช่ค่ะ
คุณแหม่มเนี่ยทำอาชีพเป็นนิติกรเกี่ยวกับกฎหมายค่ะเธออายุสี่สิบหกแล้ว
อืมอันเนี้ย อันเนี้ยแหละที่หมอกลัวนี่แหละคือหมอรายการเนี่ยคือถามจริงตอบตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมอตอบตรงๆไม่มีผลต่อกฎหมายใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อนุญาตนะ
อนุญาตโอเคปัญหาที่เธอเจอก็คือเธอบอกว่าคือวันหนึ่งเนี่ยเธอเธอมาแล้วแบบว่ามีอาการปวดปวดหลัง
อ่า ครับผม
ล้าวถึงถึงกระทั่งแบบเดินไม่ได้เลยเดี๋ยวให้คุณแหม่มเล่าดีกว่าคุณแหม่มเล่าเลยค่ะ
เอ่อไปหาหมอไปเอ็กซเรย์อะค่ะก็คือเป็นโรคกระดูกเคลื่อน
ครับ กระดูกเคลื่อนอืม
ใช่กระดูกเคลื่อน แล้วคราวนี้พอเราถามหมอว่าวิธีการที่มันจะทำให้เราหายเนี่ยเพราะเรากลัว
ครับ
คือมีวิธีเดียวผ่าตัด
อ่า
ซึ่ง ทุกคนถ้ารู้ก็คือไม่อยากผ่าตัดอยู่แล้วใช่
ไม่อยากผ่า
อืม
ก็เลยเขาบอกก็ถามหมอว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่าตัดมันหายได้ไหม
ครับผม
คุณหมอตอบว่าไม่หายอ่ะจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าใช่ไหมเอางี้ก่อนตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเป็นกระดูกเคลื่อนเนี่ยมันต้องมี step
อ่าฮะ
ปกติแล้วเนี่ยปกติพี่พี่แหม่มเนี่ยนั่งทำงานเนี่ยนั่งทั้งวันไหมครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าที่อยู่ออฟฟิศก็จะนั่งทั้งวันนะคะ
ส่วนใหญ่นั่งทั้งวันเลยนะฮะและ
แล้ว แล้วก็นั่งไขว่ห้างด้วย
ชอบนั่งท่าไหน
อย่างนี้เลยไขว่ห้าง
ไขว่ห้างแบบนี้เลยนะฮะการไขว่ห้างเนี่ยข้อดีก็คือคลายเมื่อยนะครับแต่ข้อเสียคือไอ้
อ้าวตายแล้วเอ๊ะนั่งไขว่ห้างเลยเนี่ยอ่ะ
ขาเราเนี่ยอ่ะนั่นนั่นนั่นอ่ะพี่แหม่มลองไขว้ให้ผมดูหน่อยข้างที่อยู่ด้านด้านล่างกว่าเนี่ยอาจจะทำให้เลือดมาเลี้ยงไม่ดีนะเส้นเลือดถูกกดทับนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีการปวดเมื่อยและชาได้และการนั่งท่านี้สรีระของกระดูกหลังเราจะไม่ได้ตรงเป็นแนวนี้อ่ะขอยืมมือพี่แหม่มมาต่อกันอย่างนี้หน่อยสิต่อกันหน่อยต่อกับผมเลยมา
อ๋อ
เนี่ยต่อกันเรื่อยๆพี่เอ๊ะมาอย่ารอช้า
วันนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือแนวของโครงกระดูกของเราและระหว่างกลางของแต่ละปล้องเนี่ยจะมีเส้นประสาทผ่านอยู่เพราะฉะนั้นถ้าสมมตินะครับเคลื่อนไปนิดนึงไอ้เส้น
อ๋อ
อือหือ
ประสาทที่อยู่ตรงกลางมันเจ็บละ มันโดนละมันเจ็บปุ๊บ
มัน มันเหมือนกล่องเคลื่อนออกมา
ใช่มันเหมือนกล่องเคลื่อนแต่เส้นประสาทยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะแนวกลางแทงลงไปจนถึงข้างล่างนะครับแต่พอเคลื่อนไปนิดนึงเส้นประสาทมันโดนกดเบียดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะปวดและ
อ่านี่เคลื่อนออกมา ค่ะ
อืม
ถ้าเคลื่อนไปจนสุดเลยเนี่ยก็จะชามาถึงเท้าเลย
ใช่ใช่แล้ว
ร้าวแล้วก็อักเสบเลยนะครับ
คล้ายๆคล้ายๆอาการออฟฟิศซินโดรมอย่างนั้นป่ะคะ
มันก็เป็นอยู่ในกลุ่มเบื้องต้นก็คือปวดเมื่อยปวดหลังปวดไหล่ปวดคอก็อยู่ในกลุ่มของออฟฟิศซินโดรมอยู่แต่พอเป็นเยอะๆหลังจากที่มันเคลื่อนไปจนเกือบหลุดแนวแล้วเนี่ยนะ
อืม
อืม
ครับอันนี้การที่จะเอามันกลับเข้ามาแบบเดิมก็ต้องผ่าอย่างเดียวเพื่อจัดเข้ามาในแนวนี้แต่ถ้ายังไม่เยอะมากยังมีอาการปวดเล็กน้อยชาบ้างแต่ยังไม่ชาถึงปลายเท้าอันนี้เราสามารถดัดตัวเองหรือเขาเรียกว่ากายภาพ
อืม
อ่าหรือบางคนเขาเรียกไคโรแพรคติก
อืม
นะครับการจัดกระดูกอันนี้สามารถทำได้แต่ตอนจัดก็จะปวดหน่อยนะ
ปวดค่ะ
ซึ่งซึ่งที่คุณแหม่มบอกเอ๊ะ
อ่า
ไปจัด
เนี่ยเท่าเท่าที่เราคุยกันมาเนี่ยคุณแหม่มบอกว่า
ครับ
ไป
ร้าวถึงขาเลยนะ
ปลาย
อืม
ชาไปเลยนะ
เท้าใช่
ใช่
แล้วก็แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเดินไม่ได้เลย
ตั้งแต่เอว ใช่ค่ะ
ต้องนอนราบอย่างเดียวอันนี้เรียกว่าอาการหนักไหมคุณหมอ
ค่อนข้างเยอะแล้วนะตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆคือถ้าปกติแล้วถ้าคนที่เริ่มเป็นเบื้องต้นเนี่ยเริ่มเจ็บเริ่มเริ่มปวดเนี่ยก็จะไม่อยากให้ทนแล้วนะคือบางตอนแรกๆที่พี่พี่แหม่มเป็นเนี่ยพี่แหม่มทำยังไงก่อนครับ
เออไปกายภาพค่ะ
กายภาพใช่ไหมครับ
คะ
กายภาพพอไปกายภาพเหมือนว่าอาการเราดีขึ้นเราเดินได้มันต้องใช้ระยะเวลานานนะคะกายภาพอะแล้ว
ครับ อ่า
อ่า
เราไม่มีเวลาเราต้องกลับมาทำงาน
อ๋อ
แล้วเราได้ทานอะไรไหมยาอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยทานไหม
ก็เลย ชะ แคลเซียมค่ะ
ครับ
ทานแคลเซียมอะไรคะ
อืม เบต้าแคลค่ะ
อ๋อเบต้าแคลแอลทิโอเนตใช่ไหม
อืม ใช
ใช่แล้วมันมันดีขึ้นนะคะคุณหมอก็เลยแบบว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราทานแล้วดีขึ้นอย่างเงี้ยเราดีขึ้นมันสามารถช่วยเรื่องกระดูกได้จริงหรือเปล่า
่ อืม ครับ อืม คือเราต้องดูที่ปัจจัยก่อนที่เมื่อกี้ที่เราให้ทำตรงนี้เนี่ยข้างนอกเนี่ยโครงสร้างของกระดูกข้างนอกเนี่ยเป็นแคลเซียมนะครับส่วนที่น้ำหล่อลื่นระหว่างข้อเนี่ยก็จะมีพวกคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบเพราะฉะนั้นการที่เราจะเสริมสร้างหรือทำให้อาการปวดน้อยลงเนี่ยนอกจากให้มันอยู่ในแนวเดียวกันแล้วคือบริเวณโครงสร้างกระดูกแข็งหรือกระดูกอ่อนหรือคอลลาเจนต่างๆก็ควรที่จะได้รับการฟื้นฟู
อืม อืม
ทีนี้แคลเซียมเนี่ยมันมีหลายชนิด แต่ถ้าเลือกแคลเซียมที่มาฟื้นฟูกระดูกได้ดีเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกวัยเนี่ยการสร้างกับการสลายของมวลกระดูกเนี่ยมันมีมาด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยจะสร้างมากกว่าสลาย แต่ตอนสูงอายุหรือกระดูกพรุนแล้วเนี่ยจะสลายมากกว่าสร้าง
ค่ะ อ๋อ
ทีเนี้ยพอเราเริ่มใช้เขาผิดวิธี
อืม
นั่งผิดท่าเอียงไปก็เอียงมาเนี่ยมันจะเริ่มมีการสลายมากขึ้น
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นการทานแคลเซียมที่ดีถึงจะช่วยป้องกันตรงนี้ได้
อืม
แต่แคลเซียมที่ดีไม่ใช่แคลเซียมทั่วไปที่เราเคยกินจากโรงพยาบาล
อืม
แล้วกินแล้วมีผลข้างเคียงคือท้องผูก
อันนั้นคาร์บอเนตปะ
พวกนั้น อันนั้นแคลเซียมคาร์บอเนตอาจจะทำให้ดูดซึมได้ไม่หมด
อ๋อ
ย่อยยากและทำให้ท้องผูกแคลเซียมที่ดูดซึมได้ดีเกือบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีสารตกค้างในลำไส้คือแคลเซียม แอล ทีโอเนต
L T O N
ฟังดีๆนะฮะแคลเซียมตัวนี้สกัดมาจากพืชนะ เวลาที่เราจะสกัดวิตามินซีจากข้าวโพด และในกระบวนการที่สกัดเนี่ยจะได้แคลเซียม
ค่ะ
แอล ทีโอเนต มาด้วย
ค่ะ
อืม
ซึ่งข้อดีคือละลายได้ทุกสถานะ เพราะฉะนั้นไม่ท้องผูก กินก่อนอาหารก็ได้ กินหลังอาหารก็ได้ แล้วดูดซึมได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญช่วย นอกจากช่วยป้องกันการสลายของกระดูกแล้ว ยังเพิ่มในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนได้ด้วย ซึ่งคอลลาเจนก็จะมาช่วยในเรื่องของน้ำหล่อลื่นของข้อ อ่าที่มันอยู่ระหว่างกระดูก
อืม
แต่ทั้งหลายทั้งมวลถามจริงก็ต้องตอบตรง ถ้าสมมุติว่าให้ของดีไปหรือกายภาพไป แต่ถ้ายังนั่งท่าเดิมอยู่
ต้นเหตุ
ยังไงก็ไม่หายครับ
อืม ก็แสดงว่าคุณแหม่มอ่ะต้นเหตุคือผิดท่า
ใช่
ชอบนั่งทับขาตัวเองไขว่ห้างนั่งบิดตูดเบี้ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณ
ก็เหมือนกันเหมือนกับเราเป็นพนักงานคนหนึ่ง เราโดนใช้งานเยอะเราก็อยากมีวันหยุด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้กล้ามเนื้อของเราก็เหมือนกัน ถ้ากล้ามเนื้อเราโดนใช้บ่อยๆ หดตัวบ่อยๆ แต่ไม่ยืดเหยียดเขาเลย ไม่มีการยืดเหยียดอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นขอเอ่อไม่ว่าจะเป็นขาแขนหรือลำตัวต่างๆ
อ่า
ไม่ยืดเหยียดอะไรเลย
อ่าฮะ ค่ะ
เขาก็จะหดเกร็ง จนสุดท้ายก็จะเกิดการปวดเนี่ยแหละครับ
อืม
ทานแคลเซียมอะค่ะคุณหมอมันช่วยได้ระดับหนึ่งแต่อยากถามว่าถ้าเกิดว่าอยากให้หายขาดมันมีวิธีการเดียวใช่ไหม
ครับ ใช่ อืมวิธีการเดียวคือการผ่าตัดน่ะเหรอจริงๆแล้วถ้ายังถึงขั้นที่ผมบอกตรงๆนะว่าถ้าพี่แหม่มยังรู้สึกว่าการกินแคลเซียมหรือ
ใช่
อืม
ว่าการปรับตัวเองสรีระตัวเองแล้วมันยังทำให้มันอยู่ในร่องในรอย
อืม ค่ะ
อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การปวดนี่ลดลงอาจจะไม่ต้องผ่าก็ได้นะครับแต่ว่าเพียงแต่ต้องสัญญาตัวเองว่าต้องพยายามจัดสรีระให้ตรง
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดสมมุติอยากให้มันดีขึ้นจริงๆการกายภาพกับการจัดกระดูกอาจจะเป็นส่วนเสริม
อืม
ถ้ามันไม่เคลื่อนหลุดจากการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะ ถ้ามันยังอยู่ในแนวอยู่เนี่ยการจัดกระดูกกับการกายภาพยังช่วยได้
ค่ะ
บางคนบอกว่าฝังเข็ม
อืมอืม
อ่าเคยได้ยินใช่ไหมครับแพทย์แผนจีนช่วยได้ไหม
เคยได้ยิน
ลักษณะของการฝังเข็มจะเป็นการเอาเข็มไปกระตุ้น
อือหือ
ให้เกิดการอักเสบของบริเวณนั้น บริเวณตำแหน่งที่เข็มปักอะนะครับแล้วเลือดจะมาเลี้ยงเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เมื่อเลือดมาเลี้ยงเยอะขึ้นก็จะมีการสมาน ดังนั้นเนี่ยถามว่าดีขึ้นไหมมันอาจจะลดอาการปวดได้ แต่ไม่ได้จัดให้กระดูกเข้ามาในแนว
อ๋อเป็นการแก้ปลายเหตุ
อ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เท่าที่ฟังสรุปคุณหมอก็คือคุณหมอบอกว่าให้
อืม
ไปปรับที่สาเหตุ
ครับ
คือคุณแหม่มไปเปลี่ยนท่าทางเดินซะใหม่ อย่ามานั่งตูดบิดตูดเบี้ยวหรือนั่งไขว่ห้าง
อ่าใช่
แล้วก็มีสลับแล้วก็ยืดพอถึงเวลานั่งนานๆก็ยืดไปเปลี่ยนท่าบ้าง แล้วก็ทานแคลเซียมที่ดีก็ทานไปก็ทานไป
ค่ะ
แล้วก็มีการออกกำลังกาย
ใช่ ถูกต้อง
และถ้าจะให้ดีตอนนี้กายภาพบำบัดถ้าไม่หายแนะนำให้ไปหาคุณหมอ
ถูกต้องครับเพราะว่าเพราะว่าตรวจอย่างละเอียดหรือว่าเอ็กซเรย์ดูอีกทีว่าแนวของการเคลื่อนกระดูกเราเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์มันใช้วิธีที่หมอบอกคือกายภาพหรือว่า
ตรวจอย่างละเอียด อืม
chiropractic เนี่ยดัดกระดูกเนี่ยได้ประมาณไหน
อืม
อ๋อค่ะ
นะครับที่สำคัญคือพยายามเปลี่ยนท่าเถอะ อย่าอยู่แต่ท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไปนะครับแล้วก็แอร์เย็นๆที่จอเวลาที่เรานั่งทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
พยายาม ลุกหนีเขาบ้าง ไม่งั้นเส้นเลือดที่คอก็จะเป็นด้วย
อ่า ยืดเส้นยืดสายบ้างค่ะ
ใช่ท่าหนึ่งนะครับที่อาจจะช่วยเสริมสำหรับคนที่ปวดเมื่อยขาบ่อยๆหรือว่าน่องบ่อยๆเนี่ยก็คือสมมุติว่าตรงนี้เป็นขาเรานะครับให้เอามือเอาเท้าเนี่ยยืดไปในแนวนี้แล้วก็เอามือแตะที่ปลายเท้าดันเข้าหาตัว
แต่ไม่ถึงค่ะคุณหมอ
อ่าค่อยๆก็ได้
คือนั่งเหรอคะ นั่งแล้วก็ดึงอย่างนี้
ค่อยๆก็ได้ใช่นั่งแล้วยืดขาขึ้นแล้วก็มือแตะปลายเท้านะครับลักษณะที่เอามือจับปลายเท้าตัวเอง
อ๋อ อันนี้คือทำให้
ทำให้ยืดเส้นบริเวณทั้งขานี่เลย
อ๋อ
อ่าให้มันปวดน้อยลงนะครับอันนี้ก็จะ
คุณทำทุกวันหรือเปล่าคะ
คือคือเหมือนกับการที่เราเดินเสร็จแล้วเมื่อยน่องก็ยืดเหยียด อ่า
อ๋อ ยืดเหยียดอืมอืม
ใช่ครับมันก็จะช่วยได้จริงๆถ้าถ้าเกิดเราลองทำท่านี้ก็ได้คุณแหม่มลองยุกขึ้นยืนพร้อมผมก็ได้นะครับนี่ถ้าเรากระดกปลายเท้ามาข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วมือแตะอย่างเงี้ยครับ นี่
ไหวไหมคะ
หันมาทางผมก็ได้
แต่
ไหว
นะ
แต่ไม่ถึง
ไหมคะ
นี่นี่แล้วมือมือแตะอย่างเงี้ยครับจะรู้สึกตึงๆตรงนี้เลยเนี่ยไหวไหมเดี๋ยวค่อยๆ
ถ้า
ไม่ไหวจริง
ก็ได้นะ อ่ะ
อันนี้อันนี้สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบหก
หกเหมือนคนหกสิบคุณขาเอาใหม่ค่ะ
นี่ถ้าเรายืดไปนะครับแล้วขาอีกข้างหนึ่งต้องตรงนะครับแล้วมือแตะปลายเท้านี้ได้ก็จะเป็นการยืดเส้นเหมือนกัน เห็นไหมครับ
อ่า
ๆโอ้
อ่าค่อยๆทำวันนี้ไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยววันต่อๆไปค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่อยๆดัด ค่อยๆดัด
นะครับ ดีกว่าที่จะนั่งอยู่เฉยๆบางทีลุกขึ้นมาบิดองบิดเอวซะบ้างนะครับชั่วโมงหนึ่งลุกขึ้นมาสัก สองถึงสาม นาทีไปเข้าห้องน้ำไปเมาส์กับเพื่อนก็ยังดีครับอ่ะเชิญนั่งครับ
อ๋อ โอเคสำหรับคนที่มีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะ สามารถที่จะทิ้งคำถามกับเบอร์โทรศัพท์ไว้ใน ไลน์ แอท แคล เก้า นะคะ at sign C A L แล้วก็เก้า ทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะส่งให้คุณหมอตอบทุกคำถามปัญหาสุขภาพเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้คุณหมอก๊อฟฝากข้อคิดดีๆให้กับทางบ้านนิดนึงค่ะ
สำหรับเคสของพี่แหม่มนะครับก็บอกว่ารักลูกให้ถูกทางของพี่แหม่มก็ต้องรักกระดูกให้ถูกแนวด้วยนะครับนี่
อืมรักกระดูกให้ถูกแนว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกกระดูกเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักที่สำคัญของร่างกายนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีเกี่ยวกับเรื่องกระดูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณแหม่มนะคะ ที่มาแชร์ความรู้อะไรให้แบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็ขอบคุณคุณหมอก๊อฟด้วยค่ะ ที่มาตอบคำถามดีๆให้กับทางเรานะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับทางบ้านนะคะ อย่าลืมติดตามในคลิปถัดๆไปนะคะ เรามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาแชร์มาบอกมาตอบกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ